สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาจัดเจอกับคนดอยเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า มีปลาจีบไหม คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกแล้วก็ฝน เป็นแรกนะครับพอดี พอดีว่าเมื่อคืนฝนตกเสร็จ ก็เลยลองมาตีดูครับท่านผู้ชม เวลามีน้อยครับ มาช้าไปครับท่านผู้ชมเวลามีน้อย น่าจะมาช่วงประประมาณบ่ายสองนี่ผมมา ผมออกจากบ้านก็สามโมงแล้วมาถึงนี่สามโมงครึ่ง คลิปแรกของปี แล้วก็วันแรกของปีนะครับที่เรามาหาปลาช่อนนะครับท่านผู้ชม ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะมีตัว กัดอยู่แล้วครับคนนี้ท่านผู้ชม ปลาปีแรกของ ขึ้นมาเฮ้ย โอ้โหนี่ ปีแรกของ ปลาตัวแรกของปีนี้ครับท่านผู้ชม นี่ ผมมาสายไปนิดนึงครับท่านผู้ชม ขี่รถมาก็ประมาณสิบห้ากิโลออกจากบ้านมาสามสิบกว่านาทีเลย นี่ครับท่านผู้ชม ปลาปีแรก
Okay.
แล้วก็ฝนแรกนะครับ พอดีว่าเมื่อคืนฝนตกวันนี้ผมก็เลย ลองออกมาตีดูได้เรื่องอยู่นะครับท่านผู้ชม ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวหาตัวต่อไปครับสุดยอดมากครับท่านผู้ชม